ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของอุทกภัยแหมช่วงที่เกิดอุทกภัยเป็นไงน้องปอน
ทำไม
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ออกทำข่าวเหนื่อยแน่นอนครับ
ครับพี่น้องประชาชนก็ช่วยกันโหทุกคนนี่ช่วยกันเหนื่อยนะ
แต่ว่า
แต่เอ๊ะทำไมรูปร่างหน้าตายังไม่เห็นผอมเลย
อ้วนท้วมสมบูรณ์กันทุกคนครับเพราะมีถุงยังชีพมาแบบไม่ขาดสายเลยนะครับ
แหมน้ำใจมากันเยอะโรคอ้วนระวังนะ
ครับ
เพราะตอนนี้โรคที่กำลังน่ากลัวนะครับนอกจากโรคติดต่อที่เราเคยเป็นกันสมัยก่อนเป็นไข้หวัดเป็นอะไรต่างๆไปฉีดยาเดี๋ยวก็หายรักษาได้เป็นโรคทางการแพทย์
ครับ ครับ ครับ
แต่ตอนนี้โรคทางพฤติกรรมเนี่ยกำลังสร้างปัญหาให้วงการแพทย์
ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าผมก็เป็นอยู่ครับโรคอ้วน
เป็นยังไง
<laughs> โรคอ้วน
โรคอ้วนนะครับ
อยู่อ่างทองมานานอ้วนแล้วครับตอนนี้
ไม่ใช่โรคติดต่อนะครับอันนี้เป็นโรคพฤติกรรมครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองนะครับเขาจัดพิธีเปิดงานรณรงค์ทำความดีเข้าพรรษาลดน้ำหนักสร้างสุขภาพวิถีชีวิตไทยลดอ้วนสร้างบุญครับเรื่องราวอย่างนี้เป็นยังไงลดอ้วนสร้างบุญวันนี้
ไม่ใช่ครับ พฤติกรรม โหสุดยอดเลยครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ไฮไลท์มากๆนะครับเมื่อวันอังคารที่ 28 สิงหาคมครับพุทธศักราช 2555 เวลา 8:30 น.ครับนายวิศวะ ศศิสมิทธิ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้เป็นประธานในพิธีเปิดรณรงค์ทำความดีเข้าพรรษาลดน้ำหนักสร้างสุขภาพดีวิถีชีวิตไทยลดอ้วนสร้างบุญครับณบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองครับ
ครับเรื่องราวอันนี้ก็เป็นทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองนะครับนายแพทย์สาโรจน์มรุมดีนะครับก็บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยแม้ว่าจะมีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีมากมายทีเดียวนะครับแต่ก็สรุปว่าไม่ได้หมายความว่าสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยจะดีขึ้นตามไปตามเทคโนโลยีหรือว่าความเจริญไปด้วยนะครับหากแต่ว่าการเจ็บป่วยในการ
ครับ
เจ็บป่วยหรือว่าการตายของคนไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงจากโรคที่เคยติดเชื้อไปสู่โรคที่ไม่ติดเชื้อหรือโรคเรื้อรังเพิ่มมากขึ้นอาทิเช่นโรคที่ไม่ได้เป็นเรื่องของโรคติดเชื้อนะครับก็โรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดโรคความดันโลหิตสูงแหมไปทางไหนก็มีแต่คนได้ยินความดันขึ้นความดันขึ้นนะครับอีกโรคนึงครับโรคฮิตปัจจุบันก็คือโรคเบาหวานครับนี่ก็คือโรคเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมที่เป็นสาเหตุให้ทางกระทรวงสาธารณสุขต้องโดดลงมาเล่นในเรื่องของการรณรงค์พฤติกรรมให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือลดพุงลดความอ้วน
ครับ
สร้างบุญกันนี้แหละ
ครับผมโดยที่เขาได้มี หลักยุทธศาสตร์นะครับก็คือว่าสุขภาพดีวิถีชีวิตไทยนะครับโดยเป็นการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์สร้างความตระหนักให้ประชาชนได้รู้จักถึงวิธีการลดความอ้วนอย่างปลอดภัย
ครับ
นะครับลดสุ่มเสี่ยงจากโรคอ้วนให้น้อยลงรวมทั้งกระตุ้นให้ประชาชนทั่วไปนะครับได้เห็นถึงความสำคัญของการป้องกันดูแลสุขภาพไม่ให้เสี่ยงต่อโรคอ้วนด้วยครับพี่ติ๋วครับ
รู้ไหมครับว่าโรคต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นโรคของพฤติกรรมเนี่ยอย่างเช่นพฤติกรรมคือขาดการออกกำลังกาย
ครับ
แน่นอนครับไม่ว่างไม่มีเวลาที่จะไปออกกำลังกายก็ทำให้เกิดการขาดการออกกำลังกายนะครับแล้วเรื่องของการบริโภคอาหาร
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่ค่อยเหมาะสมโอ้โหบางคนก็ทานแป้งเยอะบางครั้งก็ฟาสต์ฟู้ด
ใช่ครับ มันเยอะน่าใช่ครับ
นะฟาสต์ฟู้ด บางท่านก็อาจจะทานน้อยนะครับเช้ามาทานกาแฟแต่ที่ทานกับกาแฟก็คือปาท่องโก๋อะไรพวกแป้งพวกน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้
ใช่ครับ
ประชาชนคนไทยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็นฟาสต์ฟู้ดมาเป็นอาหารจานด่วนอะไรต่างๆ หรือ
ครับผม
การที่เราไม่ได้ประกอบอาหารที่มีหลักครบ5หมู่ และการไม่ออกกำลังกายเผาผลาญแคลอรี่ไม่พอ ร่างกายไม่อ้วนเท่าไหร่ครับแต่จะลงพุงเริ่มยุยๆ
นั่นน่ะสิใช่ครับ
เหมือนเราสองคนนี้ใช่ไหม
นั่นไง <laughs> โดยนะครับโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองนะครับได้กำหนดให้ทุกอำเภอจัดงานรณรงค์ทำความดีเข้าพรรษาลดน้ำหนักสร้างสุขภาพวิถีชีวิตไทยนะครับลดอ้วนสร้างบุญพร้อมกันเลยนะครับวันนี้จัดพร้อมกันทุกอำเภอ
ครับ
นะครับ
แต่ว่าไฮไลท์ก็อยู่ที่หน้าศาลากลาง
อำเภอเมืองอ่างทองใช่ครับวันนี้ถ้าใครไปนะครับจะได้เห็นผู้ว่าเล่นฮูลาฮูปด้วย
นะครับ อ๋อก็คือกิจกรรมตรงนี้เราก็จะอย่างที่เห็นในภาพนะครับก็มีการทอดผ้าป่า
ใช่ครับ
นี่ทอดผ้าป่าก่อนเพื่อลดอ้วน
ลดอ้วน
สร้างบุญ
วันนี้เห็นรู้สึกกลุ่มอสมของจังหวัดอ่างทองครับได้ยื่นเจตจำนงกับผู้ว่าของเรานะครับว่าเราจะลดรวมกันให้ได้
ครับ เราจะ 2,500 กิโลเพราะว่าอสมที่อ่างทองเราเนี่ยในเขตอำเภอเมืองเนี่ยนะครับมี200กว่าคน
2,500 กิโลกรัม
มี2,000 กว่าคน
2,000 กว่าคนลดไปคนละ1กิโล
นะครับ ถ้าคนละ1กิโลก็แล้วทีนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองบอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะตีราคายังไงลด1 กิโลคือตรงนี้นะครับโครงการของกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าถ้าลดน้ำหนักได้1กิโลเนี่ยก็จะแทนเป็นปัจจัยเพื่อที่จะทำบุญก็คือถวาย
<laughs> นั่นน่ะสิครับ
เหมือนกับเราลดความอ้วน1กิโลเราก็จะได้ทำบุญเท่านั้นเป็นเงินงบประมาณนะครับในส่วนของจังหวัดอ่างทองถ้าจำไม่ผิดก็คือ1ล้านบาทจังหวัดละ1ล้านบาท
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันลดน้ำหนักแล้วก็
ครับ
เงินตรงนี้ก็จะได้เอาไปทำบุญกันนะครับ
ไม่ใช่แค่เฉพาะพี่น้องอสมอย่างเดียวนะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้ได้
ครับวันนี้มีใครมามั่ง
ผมว่าวันนี้มีประชาชนหัวหน้าส่วนทุกคนครับที่มาร่วมกันในวันนี้ถ้าได้ดูภาพกันก็จะเห็นว่ามีการเล่นฮูลาฮูป
โอ้โห กิจกรรมก็คือพอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองท่านวิศวะศักดิ์สิทธิ์สมิทธิ์เปิดเสร็จปั๊บก็
ฮูลาฮูปโชว์เลยครับ
โฮลาฮูปโชว์เลยโอ้โหสุดยอดอุ้ยท่าน
โอ้โห พลิ้วนะฮะ
ขนาดไม่ได้ฝึกไม่ได้ซ้อมนะ
พลิ้วเลยครับไปยืนดูใกล้ๆท่านนี่พลิ้วเลยนะครับ
ผิว แต่ว่าไม่ได้จับเวลาว่าอยู่ที่เอวกี่นาที <laughs> นะครับ
<laughs> นอกจากท่านผู้ว่าแล้วก็จะมีท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทองครับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็มีทั้งโอ้โหวันนี้มากันเยอะ
หัวหน้าส่วนนะครับ บางท่านตั้งแต่เริ่มเปิดปั๊บจนเพลงจบ ไม่หล่นเลยนะครับและพี่น้องอสมแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ไม่มีฮูลาฮูปก็เต้นแอโรบิกกันนะครับก็มี
ไม่หล่นเลยท่าน นอกจากแอโรบิกฮูลาฮูปแล้วยังมีการเปิดบูธอาหารครับของชมรมร้านอาหารจังหวัดอ่างทองด้วยวันนี้เห็นไหมครับผู้ว่าทำอะไรให้เราได้เห็นกัน
ครับ ผู้ว่ายำตะไคร้
ยำตะไคร้ฮะถือว่าเป็นอะไรแบบสุดยอดมากครับ
น้องปอนได้ชิมไหม
สุดยอดพี่อร่อยมากครับ
สุดยอดเลยนะครับเราก็ไปทำข่าวกันแต่ดูแต่ผู้ว่าปรุงอย่างเดียวไม่ได้ดูชื่อร้าน
<laughs> เราจะชิมกันอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
<laughs> นี่นะมั้งครับที่บอกว่าเราอ้วนกันก็เพราะอย่างนี้แหละครับ
แล้ว แต่อีกจุดหนึ่งก็คือท่านผู้ว่าไปออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานนี้ก็คือพอปั่นปั๊บมอเตอร์ก็จะไปหมุน
ปั่นจักรยาน ให้น้ำออกมาจากสปริงเกอร์
ปั๊มน้ำขึ้นมารดต้นไม้
ใช่ครับแต่ปั่นแรงไปหน่อย
แหมช่วงปั่นปั๊บ ท่านแรงมากนะครับพอปั่นเสร็จปั๊บพวกเราผู้สื่อข่าวก็เลยตากล้องนี่วิ่งกันกระจายเลยครับเพราะน้ำกระเด็นใส่นะ
<laughs> กระจายเลยครับ <laughs> ใช่ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่เราต้องช่วยกันนะครับ
ครับ
ปัญหาที่เกิดกับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็น โรคติดต่อเราสามารถป้องกันได้เรารู้นะครับแต่ในเรื่องของโรคที่เกิดจากพฤติกรรมของตัวเรานี่แหละไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครมาคุมเราต้องดูแลตัวเราเองนะครับ
ครับ พี่ติ๋วทราบไหมครับว่าเขาบอกกันว่าซึ่งภายหลังจากงานในครั้งนี้นะครับจะมีการวัดรอบเอวหัวหน้าส่วนราชการ
ครับ เขาทำ
ในเดือนสิงหาคมกันยายนและตุลาคมในปีนี้ด้วย
3 เดือนนี้เขาทำ
ครับ
MOU เขาเรียกทำ MOU ลงสัญญาตกลงไว้แล้วว่า
ว่า
เอวชั้น
ต้องลดลง
95 นะจะต้องลดลงเหลือ 90 ใน
นะฮะ
3 เดือนนี้น้ำหนัก
ครับ
97 จะลดลงเหลือ 95 90 แล้วแต่ว่าเราจะลดลงกี่กิโล
ครับ
อย่างพี่ติ๋วนี่ก็ ทำ MOU ไว้ 3 เดือนนี้ให้ลด 2 กิโล <laughs> ไม่รู้เอาเปรียบไปหรือเปล่า
เอาละครับมาดูกันนะครับว่าหัวหน้าส่วนแล้วก็ทุกๆคนจะทำได้ขนาดไหนครับเอาใจช่วยครับเอาใจช่วย
ครับ